มอเตอร์เวย์บางปะอิน นครราชสีมา คืบหน้าต่อเนื่องทั้งงานโยธาและงานระบบ สำหรับการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา ระยะทางรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความคืบหน้าดังนี้ การก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ สามสิบสอง สัญญาจากทั้งหมด สี่สิบ สัญญา โดยอีก แปด สัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างประกอบด้วย สัญญาที่ หนึ่ง พื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานจำนวน สิบสี่ แห่ง ภาพรวมทั้งหมดของงานสัญญาที่ หนึ่ง มีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญาที่ สี่ พื้นที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานจำนวน เก้า แห่ง และอยู่ระหว่างเร่งรัดงานก่อสร้างสะพานในบ่อน้ำ บริเวณกิโลเมตร สิบสองบวกเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ด้านขวาทางให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมทั้งหมดของสัญญานี้จะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัญญาที่ ห้า พื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานช่วงกิโลเมตรที่ สิบห้าบวกสามร้อยสามสิบ ถึงกิโลเมตร สิบห้าบวกห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ด้านซ้ายทาง และสะพานช่วงกิโลเมตร สิบห้าบวกสามร้อยยี่สิบสาม ถึงกิโลเมตร สิบห้าบวกห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ด้านขวาทาง สัญญาที่ สิบแปด พื้นที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานบริเวณหลังวัดซับบอน ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อสร้างงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขา ส่วนงานถนนด้านซ้ายทางจะเร่งรัดให้เสร็จช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านขวาทางต่อไป สัญญาที่ สิบเก้า พื้นที่อำเภอแก่งคอย และอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานบริเวณโรงงานปูนซีเมนต์ ที พี ไอ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขา ซึ่งจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านซ้ายทาง ให้แล้วเสร็จช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านขวาทางต่อไป สัญญาที่ ยี่สิบ พื้นที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อยู่ระหว่างก่อสร้างถนนบริเวณทางต่างระดับเชื่อมถนนมิตรภาพ เพื่อเข้าออกด่านมวกเหล็ก และติดตั้งงานอำนวยความปลอดภัย อาทิ ไฟฟ้าแสงสว่าง ป้ายจราจร และงานสีตีเส้นจราจร นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานภายในทางแยกต่างระดับ ซึ่งเป็นสะพานโค้งยันผาหินแห่งแรกของประเทศไทย และการก่อสร้างสะพานเชื่อมชุมชน ภาพรวมทั้งหมดงานสัญญาที่ ยี่สิบ จะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาที่ ยี่สิบเอ็ด พื้นที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี และอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับด้านซ้ายทาง บริเวณหลังอสคมวกเหล็ก จากนั้นจะก่อสร้างสะพานด้านขวาทางต่อไป สัญญาที่ ยี่สิบสาม พื้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ระหว่างก่อสร้างทางลาดสะพานโอเวอร์พาส กิโลเมตร หนึ่งร้อยสามบวกสี่ร้อยยี่สิบห้า และเร่งรัดงานก่อสร้างสะพานบนทางสายหลักให้แล้วเสร็จ ภายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานบริเวณต่างระดับปากช่อง ภาพรวมทั้งหมดของสัญญาที่ ยี่สิบสาม คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนการก่อสร้างงานระบบในพื้นที่ เก้า ด่าน ปัจจุบันมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากด่านบางปะอิน ซึ่งเป็นด่านแรกของมอเตอร์เวย์สายนี้ ปัจจุบันงานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมส งานโครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านแล้วเสร็จ และอยู่ระหว่างก่อสร้างงานระบบในส่วนต่างๆ ส่วนด่านที่สอง คือด่านวังน้อย งานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมส โครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่านแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักและงานระบบ ถัดมาด่านที่สาม คือด่านหินกอง ปัจจุบันติดตั้งเสาไฮแมส โครง M-Flow โครงสร้างอาคารควบคุมและอาคารด่าน รวมถึงอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ คงเหลืองานอื่นๆและงานจัดภูมิทัศน์ ด่านที่สี่ ด่านสระบุรี อยู่ระหว่างติดตั้งเสาไฮแมส และโครง M-Flow ส่วนงานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน และอาคารด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ ปัจจุบันมีงานก่อสร้างอื่นๆ ได้แก่อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย อาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น ด่านที่ห้า ด่านแก่งคอย งานติดตั้งเสาไฮแมส โครง M-Flow งานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน และอาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนักแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างส่วนต่างๆ และงานจัดภูมิทัศน์ ด่านที่หก ด่านมวกเหล็ก ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมด่าน อาคารด่าน และงานก่อสร้างอื่นๆ อาทิ อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก เป็นต้น ด่านที่เจ็ด ด่านปากช่อง ก่อสร้างฐานรากเสาไฮแมส และติดตั้งโครง M-Flow แล้วเสร็จ งานโครงสร้างอาคารควบคุมด่าน อาคารด่าน และอาคารด่านชั่งน้ำหนัก แล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารสำนักงานบริหารโครงการและกำกับดูแลของรัฐ อาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย อาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Center อาคารสถานีตำรวจทางหลวง และอาคารศูนย์ควบคุมกลาง เป็นต้น ด่านที่ แปด ด่านสีคิ้ว งานติดตั้งโครง M-Flow เสาไฮแมส งานโครงสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก แล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Unit อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย และอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น ด่านที่ เก้า ด่านขามทะเลสอ งานติดตั้งโครง M-Flow และเสาไฮแมสแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่าน อาคารควบคุมด่านชั่งน้ำหนัก และอาคาร โอ แอนด์ เอ็ม Unit อาคารสถานีตำรวจทางหลวงย่อย และอาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย เป็นต้น